ดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ ก็นี่มี FC นะคะ มาหาลุงป้านะคะ แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องยูทูบเบอร์ด้วยนะคะ
อ่ะ ประชาสัมพันธ์เลย
โอ้โห เอาแล้ว
แม่ประชาสัมพันธ์เลย
นี่
เออ โอ้โห FC ตัวยง
แต่ไม่อยากเห็นคุณนายคุณไปไหน
สวัสดีครับผม
นั่น
แม่จำคือไปเก็บเห็ดไปละ
นั่น
ไปเก็บเห็ดไป
อันนี้มีกี่กล่องนี่จะขอซื้อสักสองกล่อง
ฮะ
ไม่ได้ไปค่ะ
แม่จำคอยได้แม่จำกึ่งมาได้ อันนี้แอดในของใจรักนะคะ
นี่เห็นไหม
มาแต่ไส มาแต่ไส
โฆษณาให้ด้วยนะคะ
ยายรักตื่นมา
เอาแม่ แม่เจอแอดไน แม่เจอแอดไน แม่จะทำยังไง แม่เจอแอดไนจะทำยังไง
เอากอดโว้ย หันมาทางนี้
โอ้โห มันไม่เห็นภาพ
มีอะไรอยู่
อันนี้เดี๋ยววันนั้นแดด
แดดจะกึมด้วย เออ นี่ นี่ นี่
เก็บเห็ด เก็บเห็ดไปดิ
นี่มารอนะคะ มารอแดจังกึมนะคะ
ตาไกลขนาดไหนเขาก็รู้
ปลาเห็ด ปลาเห็ด
นี่ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ป่าเห็ด
เพิ่นมันคนเด้ อันนี้
เพิ่นไม่ใช่คน
หืม
มันเป็นเขมรบอก
แม่
น่ากลัวนะ เพิ่นไม่ใช่คน
เพิ่นไม่ใช่คน
เพิ่นเป็นเขมร
ไปที่ตกใจเลย เพิ่นไม่ใช่คน เมียแอดไนไม่ใช่คน
เพิ่นมาจากไสนะ
กาฬสินธุ์ อะไรแม่
มาจากบ้านดงบากเจริญศรี
อ๋อ เจริญศรี
บ้านเจริญศรี
ไม่ เมื่อกี้เราได้แต่สินสิน เรานึกว่าแจกกาฬสินธุ์
มาเมื่อกี้นี่บอก
ดีใจแล้ว
มาเมื่อกี้แหละ
เออ
อยากมา อยากมา
อันนี้ยูทูบเบอร์ของไม่ใช่รัก ยายรัก ยายรักจะกดดูแอดแอน แอดซีด
เออ
แอดไน
เออ แฟนคลับตัวยงเลย
แล้ว
ลุงพลขึ้นศาลวันนี้ไม่เจอลุงพลให้กำลังใจ
ค่ะ เนี่ยนะคะ มาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนนะคะ
ค่ะ
บอกทุกคนละ เฮาว่าบ่ เฮาก็สิไปกดให้ กดกำลังใจให้
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
เบิ่งทุกคน เพราะว่าคันบ่ได้ฮักพญาพล เฮาสิกด กด กดให้ แต่ว่าอันนี้สองคนนี่นะคะ แอดซิด
เออ
ใส่ไข่แน่ ถ้าเป็นโรตีก็พิเศษใส่ไข่
ใส่ไข่ ถ้าเป็นโรตีคือใส่พิเศษใส่ไข่ก็คือช่องแอดไน ช่องแอดแอน ช่องแอดชิด
เออ ถูกต้อง ถูกต้อง
ใช่ไหมพ่อ ใช่ไหม
มันเป็นยังไง
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
มันก็หล่อเขาในกล่องว่ะ
หล่อเหรอ
แม่ แม่ดู แม่ดู แม่ แม่ดูเสื้อ
โอ้ย อย่า
แม่ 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 ไม่ใช่ไม่มีนะ ไม่ใช่ไม่มีเสื้อใส่นะแม่นะ
มัน
ดูนะ
มันโชว์ไหล่ มัน โชว์ไหลเออ
เดี๋ยวช่วยทำบุญช่วยลุงพลหน่อยอ่ะ
โอ้เอาเป็น
ใครใครใครรับ ใครรับใครรับ
บัญชี
มาจากอะไรนะแม่
อันมาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพเพิ่นจะไม่มีเวลาที่จะ
อันนี้
ได้มานานๆครั้ง วันนี้เพิ่นก็เลยมาแล้วได้ฝากไปร่วมสร้างองค์ปู่
ร่วมสร้างองค์ปู่
มันคือการร่วมสร้างองค์ปู่มันคือบุญของท่าน
โอเค
รวมบุญเนาะ
ใช่
แล้วใครจะเป็นคนเอาไว้
อ่ะพี่แอนรับก็ได้
แอน ก็ได้เอาสองคนนี้ก็ได้อ่ะ
ก็ได้
รับแทนรับแทนลุง
มือขวาด้วยกันทั้งนั้นพี่แอน
มือขวาด้วยกันมือ
อ่ะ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 
มือขวาด้วยกันกับแม่ไทย
อันนี้เราก็จะเอาไว้เป็นสาธารณประโยชน์ต่อไปเนาะ
ค่ะไว้สร้างองค์ปู่
ลุงพลด้วยลุงพลด้วย
ค่ะ
โอเคครับ
คุณลุงนะคะนี่ค่ะ
บ้านดงบากคนเจริญศิลป์บ้านดงบาก
ครับผมโอ้
เดี๋ยวจะมาอีกเดี๋ยวจะมาออกพรรษา
คลิปนี้มีหลายช่องที่เป็นพยานหลักฐาน
จ้า
คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเนาะเห็นคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะมาแก้บน วันตอนไหนแม่
จะมาอยู่ออกพรรษาแล้วมันมีสิมาจังได
เดี๋ยวก็ add ไลน์เบอร์แกไว้แล้วก็เรามาก็โทรบอก
บ่ยังเบิ่งแอดไหนเบิ่งเดี๋ยวทักเข้ามา
จ้ะ
ทักเข้ามาคอมเมนต์อันนี้ฮังเบิ่งเนี่ยนะครับมันจะตีห่า
โอ้ของแท้ตัวนี้
โซลาพันกนสิน
เขาเบิ่งแอดไนตั้งแต่ตี 5
ใช่
สิ่งที่เขาตีโรตีใส่ไข่มีแค่สามช่องเท่านั้น ที่ติดตามโดยแบบ real time
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ฮะ
บ่ไงแล้วบ่ได้ให้เมื่อไงได้
เออ
คนส่งคนเป็นยังไงหรอ
อ๋อ
ไม่เอียนะอยากมาหลายเฮียเราอยากมาอยู่อันคุกออกว่าไปดอก
เอาแล้วครับ FC โอ้ดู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 แม่แม่ต้นไผ่สวยมากเลยนะ แม่ดูต้นไผ่
ไผ่ใจเย็นๆใจ
เดี๋ยวสิมาเฮ็ดสู้กินนะกินไม่เฮ็ดสู้
จ้า
เดี๋ยวมาจะมารับลงทาน
ค่ะ
อันคันออกพรรษาคันแต่ว่าตอนนี้จ้างคนเฮ็ดเฮียนอยู่
อ่ะไปมุมกล้องมุมกล้องใหญ่มุมกล้องใหญ่มุมกล้อง
ไปนู่น
แน่นะแต่ตั้งคือไปเก็บเห็ดไม่ใช่นัก
มื้อนี้บ่ได้ไปมื้อนี้
เออแอนเฮ็ดเฮียน
โอเคละเราบ้างเนาะ
อันนี้คือพ่อบ้าน
นี่พ่อบ้านนะคะ ต้องรีบโอเคเลยนะคะ
แกก็มีแต่ลุงพลแกก็เออต้องพามาดู
ใช่
เพิ่นจะมากับพามา
คน จริงจะใส่ไล่กัน
อืม
คอยจะกี่คอยมาเบิ้งคอยมาเบิ้งแล้ว มันไม่ใช่ไอ้นั่น
เนี่ยนะพูดแล้วอารมณ์ขึ้น
คนไปขาได้จังไดพวกคุยคนจะไปเตะกับพ่อ
โอ้โห
FC ถึงกับ
เออ
อันบักซัน
อย่างนี้ก็
บอกไปเลย
อืม
คือจังกาเฮ็ดกับลูกเขยลูกสาวแบบนี้
อืมฟังแล้วของขึ้น
ตัวให้ตัวให้หนู
เอาเจ้าเบิ้งเบิ้งผู้ใดเขาเบิ้งมันไม่ใช่
ค่ะ
อืม
มันไม่ใช่
แอบ
นี่ตุนอันนี้ไม่รักมึงตั้งแต่ปี
ครับผม
เอาละพักกันสี
โอ้นี่นะคะ
ตานี่บอขี่รถไปปั่นที่ตะวันนี่เอาไปเข้ามา
คอยบอกนี่สกลเขานี่แหละ
อันบ้านเขาเนียน
ครับสกลนี่แหละ
นี่
ครับสกลแต่ว่าอยู่คนละอำเภอ
เพิ่นไปแล้วขี่รถเที่ยวไปเที่ยวมานะแม่ต้องกินเขาเจ็บ
ยุคนี้การถ่ายคลิปคือการขี่รถสกูตเตอร์ไฟฟ้าแม่
บ้านเพิ่นอยู่บ้านพญาพลเนาะ
จ้า
อันพญาพลมาอยู่เพิ่นจะขายเดินยืนอย่างขึ้นเนี่ยสุดยอดเป็นยานดี อันนี้เป็นผู้หญิงแกงนะครับ
หญิงแกร่ง
ขอบคุณค่ะแม่
ผู้หญิงแกงผู้หญิงแกงจะรักลูกตลอด
จ้ะ
ผู้หญิงแกงที่สุด
อ๋ออันนี้ทานได้ใช่ไหม
แต่ว่า
ทานได้เลยค่ะกล้วยทานได้เลยค่ะ
จ้าก็เป็นอย่างแม่จ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ
เยอะเลยครับผม
จ้ะจ้ะขอบคุณแม่มากเด้อแม่อย่าลืมไปจุด
ขอบคุณค่ะ แม่ก็ไปจุดธูปตรงนั้นนะคะ ไปขอพรไว้เลยค่ะ
คอฟฟี่ทีพีสกินในช่องแอน
ขอบคุณหลาย
นี่นะคะก็ FC นะคะมานะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ อย่าลืม TP Coffee TP Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ
เจ้าทำมาหลวงคอยเบิ่งแต่เริ่มต้นแต่ลงทุ่มทีทุกวันกบกอก